อ่ะเดี๋ยวไม่เดี๋ยวก็แนะนำตัวแล้วก็พูดชื่อ character เลยก็ได้
ครับผม
ครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ก้าวหน้าครับรับบทเป็นซองครับ
ครับเทอร์โบครับรับบทเจครับผม
ซองก็จะเป็นคนที่สนุกสนานร่าเริงตลกซน คือพูดมากครับ
ครับส่วนเจนะฮะจะเป็นคนที่แบบ เงียบมากเป็น perfectionist เลย ต้องดีทุกเรื่องเป๊ะทุกเรื่องเรียนเก่ง
อืม
ดนตรีเลิศฮะแล้วก็ที่สำคัญเป็นหัวหน้าวงแต่
อืม
เขาเป็นคนพูดน้อยฮะพูดน้อยแต่เขาคิดเยอะมากครับผม
อืม คือ
อืม
เหมือนเราสองคนสลับกันเลยครับ คือตัวจริงๆกับก้าวก็จะเป็นคนที่แบบพูดน้อยแล้วก็ นิ่งๆไม่ค่อยพูดมีอะไรก็แบบคิดมากอะไรเงี้ยครับก็จะ
ครับผม
แล้วพอได้มาเล่นเป็นซองเงี้ยเหมือนเราก็ต้องถามกันอะเวิร์กช็อปกันว่า เออถ้าสมมุติเจอสถานการณ์แบบเนี้ยเทอร์โบจะเล่นยังไงอะไรอย่างเงี้ยก้าวจะเล่นยังไงแล้วก็ลองไปปรับเป็นซองเป็นเจอะไรเงี้ยครับ
ครับ เอ่อในส่วนตัวโบก็คือมันต่างกับภาพที่ทุกคนได้เห็นมาก
อืม
เพราะว่าทุกคนจะเห็นโบในเวอร์ชั่น ร่าเริงสดใส แต่เจนี่ก็คือนิ่งเงียบแล้วก็แบบไม่พูดอะไร เขาต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรเก็บทรงฮะต้อง keep cool ฮะต้อง
อ่า
keep cool
ในกองต้องมีแบบ moment อะไรสนุกสนุก แน่เลยช่วยเล่าให้แฟนๆฟังหน่อย
โม moment สนุกสนุกเหรอฮะ
อืม ตอนตอนที่เล่นใช่ไหมครับตอนเล่นเล่นในซีน
ในในกอง
โอ้โหคืออย่างซองเงี้ย สามารถเล่นได้ทุกอย่างเลยสามารถแบบ reaction กับทุกๆเอ่อ
ทุกอย่าง
ทุกอย่างได้ซึ่งต่างกับเจที่ ไม่ค่อยสามารถทำอะไรได้มาก
อ่าใช่ครับ
เราก็เลยนึกถึงซีนร้านหมูกระทะ <laughs> ที่
อ่าร้านหมูกระทะ
ซองคือจะสามารถกินได้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นก้าวหน้าคืออิ่มมากซีนนั้น ในขณะที่เจอ่ะ
เจอะเป็น เป็นอ่าหมูต้องหมูต้องสุกอ่ะ perfect อ่ะต้องต้องย่าง
ต้องเป๊ะ
แล้วสุดท้ายก็คือโดนแย่ง ครับ
เหมือน
ซีนซีนวันนั้นคือทุกคนอิ่ม
อิ่ม
เราอดกินฮะ ครับ อ๋อในชีวิตจริงโบกินก่อนอยู่แล้วฮะไม่รู้สุกสุกไม่สุกอะฮะ
ใช่ คือคืออย่างอย่างซองเงี้ยพอปิ้งปุ๊บเจปิ้งมาใช่ไหมแล้วก็เอ้ยเกือบจะสุกแล้วเกือบเราก็กินเลยไง
อ่า
ส่วนแบบเจแบบเจจะต้องแบบเป๊ะทุก
อ่ะก็ปิ้งเราก็ปิ้งปิ้งปิ้งให้เพื่อนปิ้งให้ตัวเองสุดท้ายอดกินฮะ
เออ อดกิน แล้วก็เลยเป็น moment สนุกที่ว่า
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหนึ่ง moment สนุกสนุกหนึ่งซีนที่แบบเป็นสีสัน เราอดกินอยู่คนเดียวทุกคนอ่าทุกคนได้กินหมดเลยทุกคนอิ่มหมดเลยถ่ายเสร็จอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เออ เออ อืม
ฉากที่เข้าคู่กันสองคนฉากไหนที่อยาก spoil แฟน
อืมเป็นฉาก เอ่อเล่นดนตรีฮะเล่นดนตรี
อืม
งาน งานละครเวทีของมหาลัย
อืม
อยากให้แฟนๆติดตามฉากนี้มากเพราะว่าเป็นฉากที่เรา อ่าที่โบอะโบแล้วก็พี่ก้าวเลยอะ เขาเรียกว่า express ออกมามันได้แบบดีมากๆเอาไม่เอาไม่ได้อวยตัวเองนะแต่แบบเราเราเราแบบตั้งใจในฉากนี้มากจริงๆว่า
อืม
เราไม่ได้จะเอ่อเล่นแค่ดนตรีเราแบบ express อารมณ์ออกมาในรายละเอียดอยากให้ทุกๆคนแบบ
อืม มีรายละเอียด รายละเอียด
เอ่อติดเอ่อคอยสังเกตนะสังเกต่เนาะว่าอารมณ์ในตอนเราเล่นดนตรีอะในแต่ละฉากดีกว่า
ใช อืม
ไม่ใช่แค่ฉากนี้
อืม
ว่ามันเป็นยังไงฮะ
อืมเสื้อ
ในวงรับหน้าที่อะไรกันบ้างคะ
ครับ
คอของก้าวเล่นเล่นคีย์บอร์ดครับ ของโบ
โบเล่นเบสครับแล้วก็จะเป็นหัวหน้าวงด้วยฮะ
อืม ซึ่งซึ่งซีนนั้นอ่ะพี่เจนพ่วงกลับมาเล่าให้เราฟังทีหลังว่าแบบว่าเออ พี่ร้องไห้เลย <laughs> อะไรเงี้ยซึ่งเหมือนแบบพี่เจนก็แบบเหมือน feel เราได้ที่เหมือนอารมณ์ที่เราส่งไปนะพี่เจนก็รับรู้ได้แล้วก็พี่เจนก็รู้สึกชอบซีนนั้น
ใช่ชอบชอบซีนนั้นมากเหมือนกันนะเป็น
ใช่
เป็น best scene ของเราสองคนเลย
ครับ
คาดหวังให้แฟนๆแบบต้องร้องไห้ตามไปด้วยไหม
อ๋อมันมันไม่ใช่ซีนเศร้าฮะ
โอ้ อ่าไม่ใช่ซีนเศร้าแต่
เรา เราแต่เรา อ่า
ประทับใจใช่ประทับใจประทับใจ
อ่ามันประทับมันเป็นความประทับใจหลายๆอย่างอยาก
ภูมิใจ
เออแฟนๆดูแฟนๆอาจจะแบบ ชอบแล้วก็อยากให้แฟนๆได้รับรู้ถึงความรู้สึกนั้นมากกว่า
อ่า เลยเลยเลยยังอาจถ้าแฟนๆที่เป็นแบบแม่ๆก็อาจจะแบบดีใจแบบภูมิใจเหมือนลูก <laughs> ลูกไปงานโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย
เอ็นดูเอ็นดู
<laughs> เอ็นดูอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
แล้วมีอุปสรรคอะไรในการถ่ายทำบ้างไหมคะ
อุปสรรค เอ่อ ความร้อนอย่างแรก <laughs> ความร้อนแล้วก็เราเป็นชุดนักศึกษาอะไรอย่างเงี้ยแขนยาวอาจจะแบบร้อนนิดนึง
อ่ะ
เนาะ
ของโบของโบจะไม่ใช่ชุดฮะของโบจะเป็นอุปสรรคเกี่ยวกับเบสเนี่ยแหละฮะเพราะด้วยความที่โบเล่นกีตาร์ใช่ไหมกีตาร์มันไม่ได้หนักเท่าเบสเบสมันหนักมากแล้วมีฉากหนึ่ง
มีไหม อืม
วันหนึ่งอะที่โบ ต้องเข้าซีนแบบเบส เช้าถึงเย็น แบกเบสทั้งวันฮะวันนั้นก็แบบปวดไหล่มากแล้ว
อืม
เล่นทั้งวันปกติโบเล่นกีตาร์มันจะแบบนิ้วมันจะด้านข้างซ้ายใช่ไหมวันนั้นโบเล่นเบสทั้งวัน
อืม
มือขวากลับไปพองหมดเลยฮะ อันนี้ก็เป็นแบบ
อ่า
ประสบการณ์หนึ่งประสบการณ์ดีๆฮะ
อืม
มีแฟนแบบเล่นโชว์แฟนๆใน ไอ จี อะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
อ๋อ
หรือเราอาจจะไปโชว์ในงานแฟนมีตไหม <laughs> อะไรอย่างงี้ เลย อ่ะก็อาจจะมีแหละอ่ะอาจจะมี
ยังยังยังไม่ได้ plan กันไว้ฮะ
ใช่ยังไม่ได้ plan ขนาดนั้นแต่ว่าถ้ามีโอกาสดีกว่าถ้ามีโอกาสก็อยากจะโชว์เนาะ ใช่
วันนี้วันนี้มางานได้เห็น teaser ตัวแรก ครั้งแรกรู้สึกยังไงกันบ้าง
ครับเอ่อ ความรู้สึกแรกเลยก็คือภูมิใจมากกับสิ่งที่ตัวเองทำไปในระยะเวลา
อืม
หนึ่งปี
อืมหนึ่งปีกว่าๆเลย
เพราะ นานมาก แล้วก็เห็นได้เห็นภาพตัวเองแล้วมันก็คุ้มกับแรงที่เสียไปแรงที่เราลงไป
ใช่คือเราเราเต็มที่มากๆ แล้วก็ทุกๆคนพี่ๆทีมงานรวมถึงพี่เจนผู้กำกับ แล้วก็ทีม production ทุกๆคนคือเต็มที่
ใช่ครับ
แล้วก็จากที่เห็นทุกคนน่าจะเห็นว่าภาพสวยมาก แล้วก็มีรายละเอียดต่างๆที่ อยากให้ทุกคนได้รอติดตามกันนะครับ พี่เจน พี่เจนไม่ไม่ได้สอนเราแค่ในเรื่องของการแสดงแล้วก็การกำกับภาพ แต่พี่เจนเหมือน เอ่อสอนการทำงานซึ่งเราอาจจะได้ไปใช้ในอนาคตด้วยครับ ก็รู้สึกดีมากๆที่ได้มีโอกาสมาร่วมเล่นใน
ใช่ครับ อ่า
ในซีรีส์เรื่องนี้
ใช่ครับก็
เพราะว่า
ฮะพี่เจนอ่ะอ่ะ
เพราะ อืม นะ คืออะไร
อ่าก็พี่เจนก็เป็นผู้กำกับคนแรกของโบอ่ะเป็นซีรีส์เรื่องแรกของโบเป็นผู้กำกับเรื่องแรกของโบแล้วก็พี่เจนก็ไม่ใช่แค่ผู้กำกับอ่ะเป็นเป็นถึงแบบครูครูเป็นพี่คอยแนะนำสิ่งต่างๆมากมายก็เป็นหนึ่งโอกาสดีๆที่ได้ร่วมงานกับพี่เจนแล้วก็
อืม อืม ใช่
พี่เจนก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหตุผลหลักเลยก็ว่าได้ฮะในการที่
ใช่เป็นเป็นเป็นเหตุผลหลักๆที่เราจะมารับ
ที่เราเล่นเรื่องซีรีส์เรื่องนี้
ใช่ครับที่เรามารับเล่นเรื่องนี้ก็เพราะว่าจริงเราอยากเรียนกับพี่เจน
ใช่อยากอยากทำงานกับพี่เจน
แล้วแล้ว ใช่แล้วพอทางพี่ผู้จัดเขาติดต่อมาเราก็เลย มีพี่เจนเป็นเหมือนเป้าหมายหลักที่เราจะจะมาเอาความรู้จากเขาด้วยก็เลยแบบรับเรื่องนี้ครับผม
อ่าใช่เลย
ซีรีส์เรื่องนี้
อืม
ฮะก็ฝาก เอ่อพี่ๆแฟนๆติดตามซีรีส์เรื่องนิติแมนแฟนวิศวะด้วยนะครับ
ก็เอ่อ Nitiman The Series นะครับ ก็จะ on ในวันที่ เจ็ด พฤษภาคมนี้นะครับ ทุกวันศุกร์เวลา สี่ทุ่มสี่สิบห้า ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นะครับ ยังไง
ครับผม
ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ
ครับผม